ชื่อของเรือดำน้ำ
ครับ
นะครับแต่เรือดำน้ำทั้งสี่ลำนี้ต้องบอกให้ทราบนิดนึงรับราชการอยู่ประมาณแค่สิบสองปีกว่า
ครับ
ก็ต้องปลดระวางหรือเลิกใช้งานเนื่องจากว่ามันดำแล้วไม่อยากจะโผล่ อ่าส่วนใหญ่ผมพูดตรงนี้ทุกคนจะหัวเราะเกี่ยวผมพูดเล่นจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเรือผิวน้ำเนี่ยถ้าเสียมันก็ยังจอดอยู่ผิวน้ำเอาเรือเข้าไปช่วยได้แต่เรือดำน้ำถ้าดำแล้วไม่โผล่คือตายทั้งลำ เข้าใจนะครับคันนี้ นะครับเรือลำนี้นิดนึงก็คือเรื่องของหัวประดาน้ำถามว่ามันเกี่ยวพันกับเรือดำน้ำหรือเรือยังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้เนื่องจากว่า หัวประดาน้ำเนี่ยสมัยก่อนไม่มีมนุษย์กบเลยใช้พวกประดาน้ำเนี่ยดำลงไปเพื่อซ่อมใบจักรเรือซึ่งชำรุดเสียหายจะมีอะไรไปติดขัดทำให้เรือไม่สามารถวิ่งได้พวกนี้ก็มีหน้าที่ดำลงไปนะครับ พวกนี้จะไม่มีถังออกซิเจนเหมือนสมัยใหม่ มันจะมีสายอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้จะเห็นว่าถ้าด้านหลังมาเนี่ยเห็นว่ามีรูต่อยิงพวกนี้จะเป็นสายต่ออากาศขึ้นไปข้างบนข้างบนจะมีหน้าที่ปั๊ม ปั๊มอากาศให้ข้างในนี้หายใจ นะครับไอ้พวกนี้จะหนักมากเพราะว่าเวลาลงใต้ทะเลแล้วเนี่ยมันจะลอยใช่ไหมครับถ้าเราเคยไปเล่นน้ำทะเลเราอยากจะจมมันไม่อยากมันไม่ยอมจมมันจะลอยที่ท่าเดียวนะครับ นี่พวกนี้ก็เลยต้องมีน้ำหนักเยอะเพื่อถ่วงตัวเองให้ดำให้ดิ่งลงไปได้ ทีนี้อ่าถ้าเวลาจะขึ้นทำไงก็จะมีเชือกเส้นหนึ่งว่าทำภารกิจเสร็จก็กระตุกตึกตึกตึกอ่าเสร็จแล้วข้างบนก็ช่วยดึงขึ้นมาพวกนี้ก็ค่อยดึบกระดึบขึ้นไป นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเราอาจจะเคยเห็นในปัจจุบันที่เขาเอาไปงมพักขายตามคลองหลอดก็คืออาจจะเบาลงมานิดนึงหน้าตาประมาณนั้น นะครับเป็นพวกหัวดีบุกหัวตะกั่วแทนนะครับแต่อันนี้เป็นหัวทองเหลืองทำจากประเทศอังกฤษลอนดอนนะครับนี่คือเรื่องราวของประดาน้ำกับเรือ นะครับ
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
ดูเหมือนว่าห้องนี้นะฮะจะน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าน้องสามคนนี้นะฮะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายพร้อมๆกันเลยนะครับพี่อู๊ดครับห้องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ห้องนี้จริงๆนะบอกว่าเป็นวิวัฒนาการนะครับตั้งแต่ใช้มีดดาบ
ครับ อืม
วิวัฒนาการมาถึงพวกปืนกระสุนที่แบบยิงทีละนัดนะครับจนมาถึงอย่างข้างๆเราตรงนี้ก็คือปืนต่อสู้อากาศยานแมสเซนนะครับซึ่งเป็นปืนยิง
ครับ
สำหรับยิงเครื่องบินข้าศึกนะครับติดตั้งอยู่บนเรือรบนะครับ
อ๋อ ครับ
การยิงก็คือการขึ้นไกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถยิงได้จนกว่ากระสุนในนี้จะหมดไม่ว่ากระสุนในนี้จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่สมมุติว่าเป็นร้อยนัดก็ยิงจนกว่าจะหมดร้อยนัดแล้วจึงจะขึ้นการกลไกใหม่หนึ่งครั้งนะครับ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นปืนที่ติดตั้งอยู่บนเรือรบนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราเห็นว่ามีขนาดนี้แต่จริงๆอ่ะมันมีขนาดใหญ่กว่านี้อีกนะครับแต่แต่เนื่องจากว่ามันห้องนี้มันถูกจำกัดด้วยพื้นที่นะครับเดี๋ยวขนาดใหญ่เนี่ยแล้วเราจะให้เด็กๆขึ้นไปลองนั่งเล่นกันซึ่งเด็กต้องบอกเลยว่าเด็กห้าขวบก็
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ นั่งเล่น นั่งเล่นบนปืนเหรอครับ
เออมันจะมีเก้าอี้ให้นั่ง
อ๋อ
อ่า เด็กแถวนี้ห้าขวบบอกว่าเด็กแถวพิพิธภัณฑ์นี่ห้าขวบมาเล่นประจำทุกเย็นเพราะนั้น
เหรอครับ
เดี๋ยวเด็กๆแถวนี้เหมือนกันเราก็จะไปชมของจริงกันนะครับแต่ห้องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวนะฮะ ลองเทสหน่อยครับ ลองยิงหน่อยครับ
อ่ะได้เลยครับ
เรามาดูนะครับอาวุธอีกหนึ่งชนิดนะครับที่หลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินแต่ชื่อนะครับแต่ยังไม่เคยเห็นครับถามพี่อุ๊ดหน่อยดีกว่านะครับว่าอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือตอร์ปิโด
ครับ
นะครับเวลาเราพูดถึงตอร์ปิโดเนี่ยเราจะนึกถึงของเรือดำน้ำแต่จริงๆมีเรือประเภทหนึ่งมีอาวุธหลักก็คือตอร์ปิโดเราเรียกว่าเรือตอนะครับเป็นเรือผิวน้ำ
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งหลักการมันก็คือเอ่อตอร์ปิโดต้องบอกว่าตอร์ปิโดที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นตอร์ปิโดในยุคช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
หลักการทำงานมันคือวิ่งเป็นเส้นตรงเท่านั้นเมื่อยิงออกไปแล้ว
อ๋อ
นะครับระยะทางที่ยิงก็คือประมาณแปดกิโลไกลสุด
ครับ
นะครับถ้ามันไม่โดนเป้าหมายมันก็จะจมสู่พื้นน้ำโดยไม่มีการระเบิด
ครับ
นะครับทีนี้ที่ตรงที่ผมจับอยู่ตรงนี้ก็คือท่อยิงตอร์ปิโดถ้าเปรียบเสมือนปืนก็คือส่วนที่เป็นกระบอกปืน
ครับ อ๋อ
นะครับที่ถัดไปด้านนั้นนะครับที่เห็นมีใบจักรเนี่ยสองชุดเนี่ยก็คือลูกตอร์ปิโดถ้าเปรียบไปแล้วก็คือลูกปืน
ครับ โหต้องบอกว่าลูกตอร์ปิโดนี่ใหญ่มากเลยนะพี่อู๊ดครับ
อันนี้ยังขนาดเล็ก
เหรอครับ แล้วเรือนี่ต้องใหญ่มากๆด้วย
เอ่อก็ก็คิดว่านี่จะอยู่เฉพาะส่วนท้ายเท่านั้นแล้วจะมีตัวกลางลำเรือหัวเรืออีกซึ่งมีอาวุธปืนอย่างอื่นประกอบอีก
อ๋อ ครับ โอ้โห
นะครับไหนๆมาถึงตรงนี้แล้ววันนี้จะเปิดท่อยิงให้ดูกัน
อา เอ็ม เอฟ เข้าไปเลยลูก <laughs>
นะครับหลักการทำงานก็คือนำลูกกระสุนก็คือตอร์ปิโดเนี่ยบรรจุเข้าไปในนี้
ครับ ครับ
นะครับโดยเรามีเครื่องมือช่วยในการเคลื่อนย้ายซึ่งมันเหมือนเป็นกว้านนะครับจับตัวตอร์ปิโดแล้วเราก็ใช้ พวกทหารเนี่ยค่อยๆประคองให้มันเข้าในล็อกของมันนะครับถ้าสังเกตด้านด้านตรงตอร์ปิโดเนี่ยเห็นว่าตรงกลางนะมันจะมีเหมือนสันเหล็กอยู่เล็กๆถ้ามองไปมันก็คือจะร้อยสอดไปอย่างนี้จะเป็นท่อเป็นราง
ครับ อืม ครับ อือหืออ๋อจะได้ตรง
มันจะวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ
ครับ
คือถ้าใครเคยยิงปืนจะรู้ว่าเวลาปืนในกระบอกปืนมันจะควงสว่านออกไปแต่ลูกตอร์ปิโดจะวิ่งเป็นเส้นตรงจะไม่มีการควง
อ๋
นะครับลูกตอร์ปิโดเหล่านี้นะครับเอ่อเคลื่อนที่โดยการแรงอัดอากาศ แล้วก็น้ำมัน
ครับ
นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าในนี้ทั้งหมดมีแต่เครื่องยนต์ไม่มีระเบิด
อ
ไม่มีส่วนที่เป็นดินืปืนครับข้างในนี้คือเครื่องยนต์ทั้งหมด
ม
นะครับส่วนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือลูกตอร์ปิโดนะครับซึ่งข้างในนี้ทั้งหมดเป็นเครื่องยนต์
อืม
นะครับมีหน้าที่นำไอ้ส่วนที่เป็นส่วนหัวเนี่ยไปข้างหน้า
ครับ
นะครับเพื่อไปทำลายเป้าหมายทีนี้เมื่อสักครู่เราพูดถึงเครื่องยนต์ใช่ไหมครับถ้าเราดูเปล่าเอ๊ะแล้วมันเครื่องยนต์จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับส่วนสำคัญของลูกตอร์ปิโดก็คือใบจักรสองชุด
อืม ครับ
นะครับผมจะใช้มือเดียวหมุนนะครับจะเห็นว่าใบจักรหมุนที่ทางดูให้ดีนะครับ หมุนไม่คนละทางกัน
อ๋อ
ถามว่าตรงนี้มีประโยชน์เพื่ออะไรนะครับ
ครับ
ไอ้ที่มันหมุนคนละด้านกันเนี่ยเพื่อให้ลูกตอร์ปิโดวิ่งเป็นเส้นตรงเท่านั้นคือถ้ามันหมุนทางเดียวลูกตอร์ปิโดวิ่งอยู่กับที่
อืม ครับ
นะครับ ในขณะที่ด้านท้ายลองกดดู
ครับ
กดลงไปเลยครับกดตรงๆไปเลยครับ
อ๋อ
แล้วปล่อยขึ้นมาจะได้ยินเสียง ได้ยินยังครับ
อืม
นั่นคือเสียงเครื่องยนต์ครับ
อ๋อ
นะครับส่วนไอ้ท้ายเนี่ยก็คือหางเสือนะครับเมื่อเราตั้งไว้เลยเนี่ยว่าเมื่อลงไปถึงระดับน้ำที่เราต้องการเช่นลึกไปสามเมตรสองเมตรห้าเมตรอะไรก็แล้วแต่แล้วเมื่อถึงระดับนั้นปุ๊บมันจะวิ่งต่อไปข้างหน้า
อืม
นะครับแต่การ control ว่ามันจะวิ่งเป็นเส้นตรงหรือไม่คืออยู่ที่ตัวนี้
ครับ
นะครับทีนี้เลยมาตรงนี้นิดนึงนะครับ
ไปครับ
ทั้งหมดนี่คือ เครื่องยนต์นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเลยจากส่วนหัวเนี่ยออกไปเนี่ยอีกประมาณนี้นะครับก็ประมาณเมตรเอ่อประมาณโทษครับประมาณสองฟุตถึงสองฟุตเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นระเบิด
ครับ อ๋อ
เพราะนั้นเวลายิงไปแล้วเนี่ยไอ้จุดที่ระเบิดจริงคือแค่นี้เองแต่ว่าแรงอัดของมันอาจจะทำลายในนี้ทั้งหมดก็จริงแต่นี่เป็นแค่เหมือนตัวนำพาเป็นเครื่องยนต์นำพาไปนั่นเองนะครับทีนี้หลักการของมันก็คืออย่างที่บอกมันยิงไปได้แปดกิโล ถ้ายิงแล้วไม่โดน หมดระยะยิงมันก็จะจมสู่พื้นน้ำแต่ไม่ได้ระเบิดเพราะถ้าหัวมันไม่ได้กระแทกอะไรแรงพอที่จะระเบิดมันก็จะไม่ระเบิดก็จะจมอยู่ในนั้น
ครับ อ๋อถ้าไม่กระแทกครับ
นะครับทีนี้ถามว่าถ้างั้นแล้วมันจะระเบิดเมื่อไหร่มันจะระเบิดต่อเมื่อมีใครไป โดนผลหัวมันสมมติว่าผ่านไปสิบปีก็เลยจะถามว่าถ้าผ่านไปสิบปียี่สิบปีมันจะระเบิดไหมมีสองประเภทคือมันด้านไปเลยกับระเบิดเร็วขึ้นไปโดนแตะเบาๆของเนี่ยจะระเบิดได้เลย
ไปโดนไปโดนระเบิด ครับ โอ
เพราะว่าไอ้ตัวจุดชนวนที่มันบล็อกไว้ต่างๆที่ป้องกันไว้เนี่ยอาจจะเสียหาย
้ ครับ
ที่ป้องกันการระเบิดโดยไม่ต้องกระทบก็ระเบิดได้
ครับ
ปลาวิ่งมาชนเบาๆอาจจะปุ้มก็ได้ อะไรเกิดได้ขึ้นได้หมดซึ่งไม่สามารถตอบได้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วมันยังคงสภาพใช้งานได้หรือว่าเสื่อมไปเลย
อืม ครับ
ได้ทั้งสองแบบเมื่อสักครู่เด็กๆจำห้องสรรพาวุธได้ไหมครับที่มีปืนใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปนั่งเล่นกัน อ่ะตามมาเลยลูกมาทางนี้ครับ
ไปครับ เอาละครับเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่อู๊ดได้พาเราไปเรียนรู้นะครับในเรื่องของเรือของไทยนะฮะทั้งอดีตและปัจจุบันรวมถึงนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมากมายเลยครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะที่ทั้งสามครอบครัวครับต้องมาปฏิบัติภารกิจของเราครับนั่นก็คือประดิษฐ์เรือจากกล่องนมครับอ่าและเดี๋ยวประดิษฐ์เสร็จนะครับจะให้พี่อู๊ดนะครับแล้วก็คุณครูสุนะฮะช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่าแต่ละครอบครัวเป็นยังไงบ้าง ทั้งสามครอบครัวพร้อมจะทำภารกิจหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลงมือเลยครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับภารกิจของทั้งสามครอบครัวนะฮะจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคอมเมนต์กันนะครับว่าของแต่ละครอบครัวเป็นยังไงบ้างนะฮะมาที่ครอบครัวแรกเลยดีกว่านะครับน้องจุ้งครับ ขอดูหน่อยครับโอ้โห อันนี้คือเรืออะไรครับเนี่ย เรือไทย ถามพี่วุฒิก่อนเลยครับ
ต้องบอกว่าอันนี้นะครับคือน้องจะได้เปรียบนิดนึงคือเขาทำขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดเนี่ยเขาสามารถปรับแต่งได้ง่าย
อ่า ครับ
นะครับ จะเห็นว่าน้องจงใจว่าเลยว่านี่คือธงชาติไทยให้รู้ละเรือไทยไม่ไม่บอกก็รู้น่าไม่บอกก็รู้แล้วว่านี้เรือไทยนะครับเดี๋ยวลองดูน้องคนอื่นดูว่าเขาให้ไอเดียยังไงก่อน
ใช่ ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวดับถามคุณครูสุนิดนึงดีกว่านะฮะว่าเป็น
นะครับ
ค่ะ
ไงครับผลงานของลูกศิษย์ครับ
ก็โอเคค่ะ เด็กก็มีจินตนาการอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้วันนี้เอ่อเขาแสดงออกมาเป็นเรือ
ครับ
แล้วก็คิดว่าเขาได้จากประสบการณ์ที่เขาได้ผ่านมาเมื่อสักเมื่อประมาณตอนเช้าใช่ไหมคะอ่าเมื่อตอนเช้าเขาได้มา
อืม ครับผม
ประดิษฐ์ได้แค่นี้ก็โอเคค่ะ
โอเคนะครับผมชัดเจนเลยนะครับมีธงชาติไทยนะฮะของเราแบบนี้นะครับเรือไทยแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะชื่นใจ
เอ็ม เอ็ม มาเลย อันนี้เป็นโป๊ะหรือเปล่าครับ เอ็ม เอ็ม อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้อันนี้เพื่อความสวยงามใช่ไหมลูกเป็นเวทีใช่ไหมลูก
เวที คืออะไรครับเอ็ม อันนี้คืออะไร
นี่คือเรือ
กี่ลำครับ กี่ลำ
เรือพระที่นั่งค่ะ
เรือพระที่นั่ง โอ้โหเป็นยังไงครับผม
โอ้ยน่ารักมากลูก ต้องต้องบอกว่าจินตนาการน้องเขาดีมากเลยครับคือถ้าถ้ามองให้ดีนะขอขออนุญาตกล้องนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้คือแม่น้ำ
ครับ ครับ อ่า
ก็จะมีสัตว์ทะเลอยู่
มีหอยด้วยนะครับผม
อ่านะครับอันนี้มีมีคนพายเรือนะครับ
ครับ
มีพาย
ครับ
นี่คือเรือพระที่นั่ง นะครับนี่คือจินตนาการของน้องนะครับซึ่งเมื่อต่างจากสักครู่สักครู่จะเป็นเรือลำใหญ่นะครับรายละเอียดการเก็บก็จะง่ายแต่พอลำเล็กเนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้ความพยายามมากพอสมควรเพราะว่าการวาดหน้าตุ๊กตาด้วยนะครับเนี่ยมีตุ๊กตาด้วยนะฮะแล้วก็ไหนจะจินตนาการเรื่องของน้ำนะครับต้องถือว่าอันนี้โอ้โหน่ารักมากนะครับ
นะฮะ ครับ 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 ใช่ครับ และมีธงด้วยนะฮะคุณครูสุเป็นไงบ้างครับ
นะครับผม
งานของน้องเอ็มเอ็มนะฮะ ละเอียดมากๆครับ
เมื่อสักครู่นะคะ ถามน้องเขาเขาบอกว่าเขาไปดูข้างบน
อืม
เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าสิบห้าล้าน
อ่า เขาบอกว่า สิบห้าล้าน
มา
เขาบอกก็ทำเรือสองลำเนี้ยสิบห้าล้านนะคะเนี่ย ก็จากประสบการณ์สดๆเหมือนกันนะคะ
<laughs>
ที่เขาได้ไปดูประสบการณ์ข้างบนเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะคะ
ครับ อ๋อ เขาจดจำมานะฮะ
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลำที่ราคา สิบห้าล้านนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ น่ารักมากเลยนะฮะ ของครอบครัวน้องเอ็มเอ็มครับ สุดท้ายครับ ลีออง มาเลย
อันนี้เยอะนิดนึง
อ่า
อ่า นี่เดี๋ยวผมช่วยครับ อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าต้องบอกว่าอันนี้นะครับ เขาทำเหมือนว่าพอดีตอนแรกเห็นมีมีต้นแบบเหมือนว่าเป็นเป็นไกด์นะครับน้องก็เลยไปสร้างเรือลักษณะเหมือนเรือลากจูงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการตกแต่งโดยเอาหอยที่ที่ที่ได้รับมาเนี่ยแต่งให้เกิดความสวยงามนะครับ
ครับ อ่า ครับ ใช่ครับ บริเวณหัวเรือนะฮะ
นะครับแล้วเรือด้านหลังนี่ก็จะเห็นว่าเรือหนึ่งลำลากเรือสองลำซึ่ง
ครับ
มันทำได้จริงๆแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันจะเป็นเรือต่อกันแต่จินตนาการน้องคือออกด้านข้างแทน
ครับ
นะครับแล้วมีการติดธงชาติแม้จะไม่ระบายสีเราก็รู้ว่านี่คือธงชาตินะครับอาจจะอิสระไม่ไม่กำหนดว่าเป็นชาติไหนนะครับ
อ่า แน่นอน อ่านะครับ น่ารักมาก เป็นยังไงบ้างครับคุณครูสุครับ ของน้องลีอองครับ
อ่าของน้องลีอองนะคะ เมื่อกี้ถามน้องลีอองเหมือนกัน น้องลีอองบอกว่าเรือของเขาเนี่ยจะเป็นเรือบรรทุกสินค้า
อ๋อ
อ่าเขาก็เลยทำใหญ่เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีที่วางสินค้า แล้วก็มี
ใช่ครับ
ถามว่าตรงนี้คืออะไรก็บอกเป็นที่นั่งของคนที่จะไปขายค่ะที่จะไปอ่าจำหน่ายสินค้าของเขาอะค่ะ
อืม ครับ อันนี้นะครับมาในแนวธุรกิจนะฮะ หัวการค้านะครับ ต้องบอกว่าทั้งสามครอบครัวนะครับ สามแนวเลยนะฮะ และต้องบอกว่ามีความละเอียดนะครับ แล้วก็สวยงามแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ อ่า ถือว่าปฏิบัติภารกิจวันนี้ทั้งสามครอบครัวสำเร็จครับ